คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่นาของพ่อพูนศักดิ์สมบูรณ์หรือพ่อแหลมนะครับ อยู่ที่บ้านโนนยาง ตำบลกำแมด อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรนะครับ พ่อแหลมเองเป็นเกษตรกรที่ได้นำเอาพลังงานทดแทนมาใช้กับระบบการเกษตร เอ รายละเอียดเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปเจอพ่อแหลมเดี๋ยวนี้เลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพ่อแหลมพูนศักดิ์สมบูรณ์แล้วนะครับ เกษตรกรที่มีความคิดสร้างสรรค์ทางด้านพลังงานทางเลือกกับงานเกษตรนะครับพ่อ เอ๊ะ พ่อแหลมทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้ครับที่ทุ่งนา
กิจกรรมในแปลงของพ่อแหลมก็มีงานทำตลอดปี คือ ก็พื้นที่ไม่มาก พื้นที่มี ดั้งเดิมของบรรพบุรุษให้ก็สิบหกไร่ แต่สิบหกไร่ก็ทำนา ทำสวนทำไร่นาสวนผสมนี่ก็ประมาณสิบไร่ ส่วนหกไร่นั้นเป็น เป็นที่ที่ที่ปลูกที่อยู่อาศัย <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำนา ทำนาแค่ประมาณสิบไร่นี่แหละ เกษตรอินทรีย์
นี่เรามีการ
เกษตรอินทรีย์
อ๋อเป็นเกษตรอินทรีย์
สิบหกปีแล้ว สิบหกปีทำมา ตั้งแต่พศสี่สิบ ตอนนี้ก็ ห้าหก
ห้าหกโอ้เป็น
<laughs> สิบหกปีเต็มแล้ว
เป็นเกษตรกรเกษตรอินทรีย์ที่ยาวนานมาก <chuckles>
ก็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 พอ พอสมควร <laughs> สิบกว่าปี
อืม
คือแบ่งพื้นที่เป็นสี่ส่วน ส่วนที่หนึ่งคือเป็นแหล่งน้ำ แหล่งน้ำ ก็ประมาณสามไร่ ก็เป็นนาข้าว ถัดไปก็นาข้าวประมาณสามไร่ แล้วก็ไม้ยืนต้น ไม้ใช้สอย ไม้ผล ไม้อะไรนี่ ตามคันนา ตามหัวไร่ปลายนารวมกันแล้วก็ประมาณสามไร่ แล้วก็ที่อยู่อาศัยนิดเดียว พ่อหลวง ก็สิบ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ คน คนบอก <laughs> ออกภาษาอีสาน <laughs> กลางคำ
อือฮึ ครับอะฮะ
คือแต่ก่อนน่ะน้ำมีแต่ส่วนข้าง
อืม
ลุ่มๆใช่ไหม เอ่อ ส่วนโน้นสูงๆไม่มี แล้วก็คิดไปคิดมา ส่วนนั้นมันจะไม่เขียว มันจะไม่งาม ส่วนที่สูงๆอ่ะ เราก็คิดไปหลายๆปีมาเรามีต้นทุนนิดๆหน่อยๆแล้วก็ขยาย หรือไม่นั่นก็เจาะน้ำบาดาลเล็กๆ ผมก็มีจุด ทดแทนน้ำบาดาลมีสามจุด ตามแปลงนามีสามจุด ก็คือ ลุ่มสุดแล้วก็กลางแล้วก็สูงสุด คือบ่อบาดาลเตรียมพร้อมไว้ บ่อน้ำตื้นก็ ลุ่มสุดกลางสูง
เพราะฉะนั้นทุ่งนาเราเนี่ยก็ก็ไม่มีปัญหาเรื่องการขาดน้ำอยู่แล้ว
เต็มแปลง อ่ามันอยู่ที่การวางแผน <laughs> อยู่ที่การวางแผน
นาของพ่อแหลมถูกแบ่งให้ง่ายต่อการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ ท้องนาแห่งนี้ปลูกข้าวเป็นหลัก นอกจากนั้นยังมีเพาะพันธุ์ลูกกบและลูกปลา ไว้จำหน่ายเป็นอาชีพเสริม และพ่อแหลมเองมีแนวคิดทางการเกษตรว่า จะต้องให้เงินวิ่งเข้าหาเราเท่านั้น อย่าวิ่งออกไปหาเงินข้างนอก เพราะฉะนั้นจึงได้ปรับเปลี่ยนที่นาให้แทบทุกตารางนิ้วเกิดเป็นก้อนเงินให้ได้ พ่อนี่เป็นเกษตรกรที่มีแนวคิดสร้างสรรค์ทางด้านพลังงานทางเลือกด้วยนี่ ไปไงมาไงถึงได้เอาพลังงานทางเลือกมาใช้ในงานเกษตรของตัวเองครับ
คือทำการเกษตรนี่มันต้อง มันต้องรอบด้าน การวางแผนทางการทำนาเนี่ย เหมือนกับธุรกิจที่ผมว่านะ คือต้องให้ครบวงจร ไปถึงระดับ แนวคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆของที่ เอามาดัดแปลงใช้ให้มันเกิดผลให้มัน ให้มัน พัฒนาตัวเองขึ้นมาเนี่ยต้องต้องต้องค้นคว้า ผมไปศึกษาดูงานจาก พิพิธภัณฑ์พ่อหลวงอยู่ที่อะไรหน้านวนครโรงพยาบาลนวนคร ประมาณ สามสี่ วัน ก็ไปไปเห็นสะดุดเรื่องความคิดสร้างสรรค์เรื่องพลังงานทดแทนมามาปรับใช้ในในแปลงเราเออก็ดีเหมือนกันที่ที่เรามีแดดแดดแล้วมันก็แดดไป
อืม
แล้วก็บ่นว่าแดดแดดร้อน <laughs> ไม่ได้ใช้ประโยชน์ลมโอ้ลมเยอะก็ไม่ได้ใช้ก็ไปดูมาเอ้ยขี้ควายเราก็เยอะ ขี้หมูข้างเคียงมันก็เหม็นเฉยๆ <laughs> มี มี แนวความคิดใหม่ๆก็เลยเอาความคิดสร้างสรรค์เรื่องพลังงานทดแทนมาใช้ตอนนี้ก็ ลงมือทำ แต่อยู่ในขั้นประถมนะ <laughs> ไม่ได้ เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาใหม่ๆวิชากำลังร้อน
ตอนนั้นที่ตัดสินใจไปดูเนี่ยคือมีคนมาชวนเราหรือเราตั้งใจไปเอง
แป๊บเดียว ไอตอนนั้นผมเนี่ยตั้งใจว่าอยากไปดูตั้งหลายปีแล้วล่ะ ถ้าผมไปดูมาตั้งหลายปีก่อนเนี่ยผมคง ได้ได้นานแล้ว
อืมตอนนั้นเข้าไป
ผมก็เลยมีโอกาสไป
เขาบอกว่าจะไปกันกี่วัน
ตอนนั้นเขาบอกว่าไปสี่วัน
สี่วัน อือฮึ
ผมว่าโอ้สี่วันเออเอาเอาให้ชัดอะสี่วันก็ไปไปก็ไปยากแค่ไหนก็ไป
อือฮึ อือฮึ
ผมก็เลยไปกับเขา ไปกับเขาแล้วผมก็ไม่อยู่ครบถ้วนเหมือนเขาหรอก
อยู่ ไปอยู่ได้กี่วัน
เออ เขาไปอยู่สี่วันผมก็อยู่วันเดียวดิ
อ้าว ทำไมได้ไปอยู่วันเดียว
เพราะ เพราะมันร้อนวิชา
อ๋อ
<laughs> ผมกลับมาผมซื้อของมาทำเลยเพราะว่า ผมฟังสื่อฟังอะไรมันชัดอยู่แล้วแต่ไปเห็นภาพมันก็ยิ่งชัดชัดก็เลยพอ
ที่ไปดูหนึ่งวันกลับมาทำนี่ทำได้เลยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับหรือ
ไม่ไม่ คือเราเนี่ยจะจะไม่ทำเหมือนต้นฉบับเป๊ะ คือต้นทุนเราก็ไม่เหมือนเขาแล้วก็แล้วก็ภูมิอากาศมันก็ต่างกันแล้วก็จะปรับ ปรับเปลี่ยนนิดหน่อย ปรับเปลี่ยนปรับแต่งระบบ แต่ระบบมันคล้ายๆกันแต่ปรับแต่งอุปกรณ์บางอย่างมันมันมันนิดหน่อย คือมันก็ สูตรสำเร็จไม่มีสูตรสำเร็จไม่มีบอกได้เลยว่าใครทำนี่
อืม
ไม่เหมือนกันอ่ะแต่มันคล้ายๆกัน
อืม
ระบบระบบมันคล้ายๆกัน
ก็คือเราไปเอาหลัก หลักการหลักแนวคิด
อ่าหลักการระบบ
วิธีคิดเขาคิดยังไง
อ่า
แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับ
อ่าเราค่อยมาดัดแปลงอ่าค่อยค่อยมาดัดแปลงเอา
กับนา อืม
คือเราจะใช้อะไรให้เรามีอะไรเอาขึ้นมาทำ เพราะว่าเรามีอะไรที่อยู่ในแปลงในบ้านในเรือนเรานี่ของที่ไม่ของที่เหลือใช้เหลือสอยนี่เอาขึ้นมาดัดแปลง
ที่นาของพ่อแหลมนั้น เริ่มนำพลังงานทางเลือกเข้าไปใช้ในปีที่แล้ว ด้วยความที่ต้องการที่จะลดการพึ่งพาปัจจัยต่างๆจากภายนอกให้มากที่สุด และเพื่อง่ายต่อการช่วยจัดการในงานเกษตรของพ่อแหลมเอง ซึ่งพ่อแหลมบอกว่าหากเราไปพึ่งคนอื่นมากเท่าไหร่ ความเสี่ยงของเราก็มีมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องไฟฟ้า เราจะต้องสามารถจัดการด้วยตัวเองให้ได้มากที่สุด มี มีอะไรบ้างใน ในนาเรา
เอ่อแก๊สแก๊สขี้ควาย
มีแก๊สชีวภาพ
เอาเอาขี้ควายทำแก๊สอ่า
อ่าฮะ
แล้วก็ เอ่อมีกังหันลม
กังหันลม
กังหันลม
กังหันลมนี่ปั่นไฟหรือปั่นน้ำครับ
กังหันลมนี้ปั่นน้ำมาใช้ในแปลงนา
อืม ครับ
รดต้นไม้แล้วก็มีแสงอาทิตย์
โซลาร์เซลล์
เซลล์แสงอาทิตย์ครับ
อือฮึ
ก็ มีสามจุดเซลล์แสงอาทิตย์
อืม
ทั่วทั่วแปลงนาเนี่ยสามจุดก็ใช้ปั่นปั่นน้ำ กับใช้แสงสว่าง
อ๋อ ก็คือเก็บลงแบตไว้สำหรับสูบน้ำบ้าง
อ่า เก็บลงแบตอ่า
แล้วก็มาใช้กับตอนกลางคืนบ้าง
อ่าส่วนหนึ่งก็ต่อตรงจากแผงสูบน้ำเลยส่วนหนึ่งก็ผ่านแบตมาเป็นแสงสว่างกลางคืน
อ๋อ อืม
ก็กำลังเรียนรู้ไม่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 เก่ง <laughs> แต่อาศัยตัวเองเป็นช่างก็ก็คือผ่านสายตาผ่านประสบการณ์ชีวิตบ้างอะ
<chuckles> อือฮึ อืม
ก็ไปได้ไปได้
พูดถึงรายจ่ายพอมีพลังงานทดแทนเข้ามามันลดลงไหม
เออรายจ่ายรายจ่าย รายจ่ายแค่เปรียบแล้วก็คือเท่าเท่ากัน
อืม
สำหรับเราเราอยู่ในขั้นประถม
ครับ
ขั้นขั้นเริ่มต้นเนี่ยคือลงทุนเนี่ยเท่าเท่ากัน คือ หลังจาก หลายปีไปก็ก็ไม่แน่เราอาจจะลดได้มากกว่าไฟฟ้าเพราะไฟฟ้า
อือฮึ อืม
เขาเป็นคนกำหนดราคาแต่โรงงานเรากำหนดราคาเอง
ครับ อื
เราจะซื้อของถูกมาปรับใช้ให้มันดีหรือมาแต่งให้มันดีขึ้นมันก็ก็ย่อมได้
ม อืม ๆ
คือคือเราไม่ได้ เราไม่ได้เป็นคนที่นี่เรากำหนดราคาเองว่าพูดง่ายๆคือขายของของตัวเอง
อืม
อ่าไปซื้อก็ซื้อรู้ว่าถูกรู้ว่าแพง อ่าคือโรงงานเนี่ยเรากำหนดราคาได้แต่ต้นทุนนี่แรกๆอาจจะเท่าๆกันเพราะแบตเตอรี่หม้อหนึ่งก็
อืม
ห้าพัน สี่พัน ห้าพัน เสียค่าไฟ สี่พัน ห้าพัน นี่ก็ถือว่าใช้สองปี มันก็เท่าๆกันไล่ดูแล้วเท่าๆกันแต่เราจะได้เปรียบคือ ประสบการณ์ชีวิต แล้วก็ใบประกาศที่เราลงทุนไป สี่พัน ห้าพัน เราได้มาหรือว่าสำเร็จในงานของเรากำไรเราเยอะมาก
อืม ก็คือ
กำไรเราเยอะมาก
ถ้าเปรียบเทียบเรื่องต้นทุนอื่นๆเนี่ยทางเศรษฐกิจก็คือมันก็ใกล้ๆใกล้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 เคียงกัน
ต้นทุนเงินเนี่ย เท่ากัน ต้นทุนเงินเท่ากัน
เท่ากันอ่ะฮะ
แต่ต้นทุนชีวิตอ่าต้นทุนชีวิตประสบการณ์ชีวิตเหนือเหนือกว่าไปยืมไฟฟ้ามาใช้
ชีวิต อืมสมมุติถ้าถ้าเป็นเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยก็คือไฟเราไม่ดับแน่นอน
<laughs> อ่า ไม่ดับแน่
อ่าฮะ
อ่าถ้าฝนตกวันไหนฟ้าร้องวันไหนไฟเขาจะดับเลยเรานี่ไม่สน
อืม อืม
แสงสว่างเหมือนเดิม
มีมีใช้ทั้งวันทั้งคืน
มีใช้มีใช้ทั้งวันทั้งคืนก็จะ
ถ้าเป็นเกษตรกรมือใหม่ที่อยากจะเอาพลังงานทดแทนมาใช้นี่แนะนำให้เขาใช้อะไรเป็นอย่างแรกที่จะต้องเรียนรู้
อ่า แผงโซลาร์เซลล์
แผงโซลาร์เซลล์
กับแก๊ส
กับแก๊สชีวภาพ
ครับ ตัวตัวกังหันลมนี่ค่อยๆเรียนรู้ไป
อื
สำหรับคนไม่เป็นช่างนะเพราะว่าเพราะว่าโซลาร์เซลล์ใช้ง่ายเหมือนกับแบตเตอรี่
ม มันใช้ง่ายยังไงฮะ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเรารู้ว่าแผงนี้มีไฟเท่าไหร่แค่นั้นแล้วก็เอาอะไรที่มาดูดน้ำสูบน้ำนี่เอามามันก็รู้เลยสิบสองโวลต์ก็เอาของดูดน้ำมาสิบสองโวลต์ยี่สิบสี่แผงยี่สิบสี่ก็เอาของที่ดูดน้ำยี่สิบสี่มันใช้ก็ได้เลยเหมือนกับแบตเตอรี่
อืมก็คือมันมัน
ขอให้ตากแดดแค่นั้นก็เป็นแบตเตอรี่แล้วก็สูบน้ำได้อ่าสูบน้ำได้แล้วสำหรับคนที่เอาใช้แสงสว่างก็เอาแบตเตอรี่มาชาร์จแค่นั้น
มันง่ายกว่า อะฮะๆ อื
มันง่าย
ม
กังหันลมนี่มันยากมันมันยากสำหรับคนที่มีอายุนี่ยังยิ่งยาก
อืมแต่ใครชอบสนุกก็ก็เอามาติดเลย <chuckles>
วัยรุ่นนี่ง่ายเพราะว่าขึ้นปั๊บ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 ทำ
อือฮึ อือฮึ
แต่คนมีอายุหน่อยมันก็หายากคนวัยรุ่นทำเศรษฐกิจพอเพียงไม่ค่อยมี
อืมถ้างั้นเราก็ไปดูเรื่องของพลังงานกันเลยดีกว่าไหมครับว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างที่ที่เราเราติดตั้ง
ได้ ก็ขั้นขั้นประถมขั้นประถม
อะฮะครับ
<laughs> แต่ค่อยๆพัฒนาไปมีมีให้ดูสามจุด
ครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าพลังงานทดแทนของพ่อแหลมนี้มีอะไรบ้างและก็มีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงติดตั้งยังไงบ้างเผื่อคุณผู้ชมจะดูเป็นตัวอย่างเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับพลังงานทางเลือกที่นี่นั้นถูกนำมาใช้สำหรับสูบน้ำและผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อใช้ในงานเกษตรเป็นหลักซึ่งเป็นเทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่งในการเพิ่มผลผลิตในไร่นาสวนให้เจริญงอกงามตามความต้องการของเจ้าของนาได้ครับ
ตัวนี้มันไวต่อแสงคือมันมีแสงนิดเดียวมันก็ได้แล้วเราเรียกว่าฟิล์มบางแต่การใช้งานมันก็อายุมันสั้นแต่มันก็เหมาะสำหรับที่จะชาร์จลงแบตเตอรี่คือแสงเรานี่น้อยๆก็สามารถใช้ชาร์จลงแบตเตอรี่ได้ไฟมันออกง่ายพูดง่ายๆคือมันเร็วไวต่อแสง
อืม อืม ไวต่อแสงทำให้ผลิตไฟได้ง่ายขึ้นถึงแม้ว่าฟ้าจะครึ้มฝนจะตก
ครับ กับผลิตไฟได้ง่าย อ่าครึ้มครึ้มนิดๆหน่อยๆมันก็ผลิตไฟได้แล้ว
ปล่อยๆ อ่าฮะอ่าฮะ
แผงหนึ่งก็ได้ตั้งสามสามสามลูก
สามลูกใช่ไหมฮะสามแบตเตอรี่สามลูก
แบตเตอรี่สิบสองโวลต์สามลูก
ขนาดกี่แอมป์พ่อแบตเตอรี่
อ่าร้อยยี่สิบร้อยสิบนี่ได้
อ
ร้อยสิบร้อยยี่สิบืแอมป์
ม นี่เราไปใช้ทำอะไรบ้างในไฟที่จะผลิตได้จากโซลาร์เซลล์
คือมันใช้ได้สองอย่าง แบบหนึ่งคือใช้แสงสว่าง แบบหนึ่งก็เอามาปั่นน้ำได้
อืม
คือต้องมีไดโวหรือว่าปั๊มน้ำ ที่ใช้กับแบตเตอรี่ มา ใส่แบตเตอรี่แล้วก็ปั่นน้ำได้แทนไฟฟ้า ส่วนหนึ่ง ไม่ใช้แบตเตอรี่ต่อตรงจากแผงเลยก็ได้
ไปปั่นน้ำ
ปั่นน้ำแต่ใช้เฉพาะกลางวัน ถ้าเราจะใช้กลางคืนแสงสว่างด้วยต้องมีแบตเตอรี่
อ๋อ
เพราะว่าเราเก็บไฟจากแผงใหญ่ จากแผงโซลาร์เซลล์ลงแบตเตอรี่ไว้ ตอนกลางคืนไม่มีแสง ตัวแผงนี้ก็ไม่มีไฟ เราก็ไปใช้กับแบตเตอรี่
ใช้จากแบตเตอรี่ได้เลย ถ้าเป็นเราเกษตรกรรุ่นใหม่จะเอาโซลาร์เซลล์มาใช้นี่ แพงไหม
เกษตรกร คนที่ไม่มีองค์ความรู้นี่ <laughs> มันต้องมาเรียนรู้ก่อน
อืม
เพราะว่าการใช้กับไฟฟ้า มันก็ใช้ยากเหมือนเหมือนกัน
อืม
คือสลับขั้วผิดนี่ ต่อผิดขนานต่อไฟผิดระบบเนี่ยมันก็จะช็อต หรือว่าจะอุปกรณ์เสียหายได้
อ่าฮะ
แล้วก็ การแลกเปลี่ยน กับ ชาวนาที่ คนเขาทำแล้ว
อ๋อก็คือก็ก็เหมือนว่า
ก็ก็เป็นก็เป็น ก็เป็นหลักสูตรไอ้สั้นๆสามวันสี่วันนี่ก็ได้ละ
ก็เหมือนว่า เราเข้าไปไปหาผู้ที่มีองค์ความรู้หน่อยให้เขาแนะนำแต่ก็มันมันมันยากไหมพูดถึงยากไหมถ้าเราจะ
อ่า อ่า อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ไม่ยากไม่ยากก็พูดกันประมาณสิบห้านาทีนี่เข้าใจเลย
โอ้สิบห้านาทีนี่รู้เรื่องเลยเหรอฮะ
ไม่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 ต้องเรียนสิบห้าปีสิบห้านาที
อ๋อ
แผงโซลาร์เซลล์นั้น เป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำซึ่งทำหน้าที่แปลงพลังงานแสงให้เป็นพลังงานไฟฟ้า และจะทำงานก็ต่อเมื่อมีแสงตกกระทบบนแผงโซลาร์เซลล์ สำหรับการติดตั้งนั้นเราสามารถติดตั้งได้ทั้งบนหลังคาและบนพื้นดินทั่วไป แล้วแต่ความสะดวกครับ แต่หลักสำคัญที่ต้องคำนึงถึงนั้นคือ หนึ่ง ติดตั้งบนพื้นที่ที่ไม่มีเงาบัง สอง ควรห่างจากสิ่งที่จะมาหล่นกระทบให้แตกหัก หรือง่ายต่อการถูกเฉี่ยวชนให้เสียหายได้ สาม ติดตั้งในพื้นที่ที่ดูแลรักษาง่าย ส่วนมุมเอียงในการติดตั้งนั้น โดยค่าเฉลี่ยในการรับแสงที่ดีที่สุดในพื้นที่ประเทศไทยแล้ว นั่นอยู่ที่มุมเอียง สิบห้า องศา หันหน้าไปทางทิศใต้ครับ
ชุดนี้นี่ทั้งหมดนี้ราคาถึงหมื่นไหมสัก
อ่า
สามหมื่นได้ไหม
แผงแผงละห้าพันบาท
แผงละห้าพันสองแผงก็หมื่นหนึ่งแล้ว
อ่าสองแผงก็หมื่นหนึ่ง อ่าแบตเตอรี่หมื่นหนึ่ง
แบตเตอรี่สามลูกหมื่นหนึ่ง
ครับสองหมื่นบาท
สองหมื่น
สองหมื่นบาท
แล้วพวกแท่นพวกอะไรฮะ
อ๋อเราหาเองไม้แล้วก็หาเอง
ติดตั้งง่ายปัญหานอกจาก
ได้
อะไรที่จะมาชนแล้วก็เรื่องขโมยกระโจน
อ่า เด็กเด็ก เด็กเด็กๆแค่นั้นแหละเด็กเด็ก
อ่าฮะ
เด็กเด็กๆแล้วก็บั้งไฟแล้วก็ขโมย
อือฮึ
จากนั้นนะก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ
อืมนี่คือเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับต่อไปพ่อจะพาไปดูอะไร
ต่อไปก็มีกังหันลม ขั้นประถมเหมือนกัน
อืม
<laughs> เดี๋ยวค่อยพัฒนา
นี่ขึ้นมาหนึ่งปีแล้วเป็นกังหันลมปั่นน้ำเดี๋ยวเราตามพ่อแหลมไปดูกังหันลมกันดีกว่าครับ
ครับ ครับ
นี่แค่ไร่เดียวนี่นี่อีกสามไร่เป็นสิบไร่นี่
เออ นั่นแหละถ้าถ้าเรามีการจัดการมันก็ไปได้
อืม
ในจิตใจตั้งไว้คืออยากอยากมาปั่นน้ำ
อยากเอามาปั่นน้ำอ่าฮะ
แต่พอทำแล้วมันก็ได้มากกว่าปั่นน้ำ
คืออะไรพ่อแหลมมันได้มากกว่าปั่นน้ำเนี่ย
ประสบการณ์ชีวิต
อ๋อประสบการณ์ชีวิต
ไม่เคยเห็นลม ไม่เคยสังเกตว่าลมก็ได้สังเกต
อ่า
ไม่เคยคิดว่ามันจะต้านลมได้ ขนาดนี้
อือฮึ
มัน มันก็ได้เป็นบทเรียน
อืมมันก็อยู่ได้มันอยู่ไม่ได้เราก็เข้าไปแก้ไขมัน
อยู่ไหม <laughs> เออคือไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยมกรากุมภาสองเดือนอยู่กับกังหันลม
อ๋ออยู่กับกังหันลมอยู่กับไอ้ตัวนี้
สองเดือนเต็มๆเพราะว่า มันต้องปรับแต่งอยู่เรื่อยแล้วจะ
อืม
ถ่วงไปไหนขึ้นมาไหนช่วงจังหวะเบาช่วงจังหวะหนักมันมันจะมีการถ่วงแล้วก็ลูกสูบจะเหมาะสมไหมกับลมลมดูลมลมค่อย
อืม
ลมเบาจะใช้ลูกสูบขนาดไหนมันถึงจะ balance กับลมได้
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
หรือว่ามันหนักหนักเอาอะไรไปเบรกหรือเอาอะไรไปเพิ่มจะปั๊มน้ำกี่ตัวมันถึงจะเบรกมันได้
ก็คืออยู่กับมันสองเดือน
เออผมจะพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ย
อ๋อ
ผมผมจะ ผมจะไม่ไม่ไม่หยุดแค่นี้
แสดงว่านอกจากที่เราเอามาปั่นน้ำแล้วเนี่ยก็ยังยังยังเป็นอะไรที่สร้างความสุขให้กับเราด้วย
เออ แล้วก็
อืม
ลมนี่เป็นเป็นเป็นพลังงานสะอาดก็คือ
อืม
พัดพัดให้เย็น